วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ หุ้นรัสเซียหุ้นเยอรมัน วันนี้แอดเพิ่มให้อีก 1 ชุดครับ 2 หุ้น มาดูหุ้นรัสเซียก่อนครับ ตัวเปิดครับ 20733.51 ตัวคำนวณจากตัวเปิดครับได้ 720 นะครับ สูตรแรกให้ 7020 นะครับ แล้วก็ให้ 053 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะตัววิ่งให้ไปที่ 0 นะครับ ย้ำครับให้ไปที่ 0 นะครับ วิ่งรูทให้ไปที่ 0 นะครับ วันนี้ไปเร็วครับ เวลามีจำกัดแต่อยากให้ มาดูหุ้นเยอรมันครับ หุ้นเยอรมันก็เปิดตามนี้ครับ ก็เป็นเลขเบิ้ลครับ ตัวคำนวณตัวเปิดครับ ก็ยังมี 7 ครับ 74 75 45 ครับ แล้วมาดูตัวเปิดด้านอีกด้านหนึ่งครับ คิดว่าจะเป็นด้านลบนะครับ ด้านลบตรงนี้มันจะมาคู่กับด้านบวกนะครับ 1 3 1 1 3 1 1 นะครับ ตัวนี้จะมีแค่ 2 หางเท่านั้นนะครับ หุ้นเยอรมันหุ้นรัสเซีย เวลาปิดก็จะมาคล้ายๆกันครับ ก็ลองดูครับ เป็นแนวทางว่าจะมาไหม ไลน์ครับไลน์ส่วนตัวครับ แอดมาเลยสำหรับท่านใดที่สนใจหุ้นตัวไหน หรือต้องการเพิ่มเพื่อนปรึกษาครับ ทักมาได้เลยครับ ตามที่สัญญาครับใน YouTube มีผู้ติดตามครบ 100 คนแล้ว ตอนนี้แอดก็ได้เปิดไลน์ครับสำหรับการติดต่อนะครับ มีท่านใดที่เคยถามมาครับว่าอยากได้ไลน์แคปไปเลยครับ แคปไปแล้วก็ไปที่ช่องสแกนครับ แล้วก็เอารูปนี้ไปวางครับ แล้วแอดเข้ามาคุยกัน ขอให้ท่านโชคดีครับณค่ำคืนนี้ขอบคุณครับ